สวัสดีครับผมมานพินนะครับ กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับผมก็นี้อยู่ที่กาหลังเซินนะครับหรือว่าสถานีรถไฟเมืองหลังเซินทางตอนเหนือสุด ของเวียดนามนะครับ ตรงนี้มีรางน่าสนใจนะครับ ผมเข้าใจว่า ผมก็ไม่มีความรู้นะครับใครรู้เนี่ยก็มาอธิบายให้ทราบหน่อย นะฮะแต่เข้าใจว่าเป็นการตีรางสองแบบนะครับก็คือของเวียดนามเนี่ย รางมาตรฐานของเขาส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้เป็นรางแบบรางเล็กนะฮะซึ่งแบบเดียวกับเมืองไทยขนาดเท่ากับเมืองไทยนะฮะแต่ว่า ของเมืองจีนเนี่ยเขาจะใช้ รางใหญ่นะฮะ ก็คือรางที่กว้างกว่าซึ่ง รถไฟที่จะมีรถไฟจากฮานอยไปปักกิ่งนะครับ แล้วก็รถไฟจากฮานอยไปหนานหนิงเนี่ยเขาก็ วิ่งจากฮานอยแต่ว่าไม่ได้ข้ามแม่น้ำ ตรงแม่น้ำตรงฮานอยนะครับแต่ว่าอยู่สถานีคนละฝั่งแม่น้ำแล้วรางเนี่ยเขาจะตีรางแบบนี้ฮะ ก็คือเวียดนามเหมือนกับตีรางคู่นะครับก็คือวิ่งได้ทั้งรถที่เป็น โบกี้ที่ใช้ รางแคบแล้วก็โบกี้ที่ใช้รางใหญ่อย่างเป็นรถจีนอย่างเงี้ยฮะนี่ฮะ จะเห็นว่ามีรางคู่กันอยู่นะฮะก็คือด้านซ้ายนี่ใช้คู่กันด้านขวานี่ก็แล้วแต่ว่ารางใครรางมันนะครับ ก็เอามาฝากกันครับเก็บเรื่องราวการเดินทางนะครับใครทราบรายละเอียดเรื่องรางตรงนี้เนี่ยก็ช่วยอธิบายให้ทราบหน่อยครับ นะฮะแต่ผมเห็นลักษณะอย่างนี้บนเฉพาะเส้นทางที่ไปเมืองจีนแล้วก็เส้นทางที่มีรถไฟจีนเข้ามาวิ่งนะฮะ ก็คือจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนมาตรฐานกัน อย่างตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับเป็นรางคู่อย่างนี้ครับ